ของคุณป้าก็ตามนี้นะป้าเซ็นให้ผมเลยก็ได้
อ่ะของป้าเสร็จแล้วนี่ อ่ะเซ็นได้เลย
อืมตามเดินตามอีกเหนื่อยอีก
เออไม่เดินตามดิ
ตามแล้ว
หมดหน้าที่ของป้าแล้วดิ
มันตกจอมปลวกพอดี ก็เลยได้ขุดจอมปลวกออก
จอมปลวกขึ้น
นี่ครับหลักสี่
อืม
เนี่ยพี่มายืนเล็งตรงนี้ก็ได้ มันเห็นอยู่เนี่ย เห็นไหมครับเนี่ย เนี่ยหลักตรงนั้นเห็นไหม
อ่าเห็นเห็น เห็นเห็น
มันจะตรงเข้าไปแนวสังกะสีนะ
ใช่ใช่อืมครับครับ
อ่าครับนั่นแหละ
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ ลองมัด